ออกมา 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 ออกมาทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะ
พี่อยากได้ เอามา
ผมก็อยากได้เหมือนกันเลยอ่ะเฮ้ยอยากได้มากนักใช่ไหม ได้
เอามา โอ๊ย
ป๋าหายไปไหนแล้ว ป๋าอยู่ไหน
โอ
ว้าว
้ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ผู้ปกครองหนูอยู่ไหน
ป๋าไม่รู้หายไปไหนแล้วค่ะ
กลับมาแล้ว ดีเจนี่พ่อมีอะไรมาให้ด้วยชุดสควิดเกมที่ลูกอยากได้ยังไงล่ะ
โอ้ ขอบคุณครับ
เอาไปเลยเอาไปใส่เลยนี่หมายเลข 456ด้วยนะ
อุ้ย เท่มากแน่ๆเลยอ่ะ
เลข 456 เป็นพระเอกด้วยใช
พระเอกด้วย ขอบคุณครับอ้าวพ่อครับแล้วของพี่อสุล่ะครับ
่ พอดีว่าวันนี้ที่ร้านมันเหลือตัวเดียวลูกแล้วทีเนี้ย
อ๋อครับ
พ่อต้องซื้อมาก่อนเดี๋ยวค่อยไปซื้อวันหลังให้กับพี่อาสุก็ได้แล้วว่าแต่ว่าพี่เขาอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ อยู่ข้างบนครับ
งั้นก็เล่นไปก่อนนะเดี๋ยวพ่อพาน้องขึ้นข้างบนก่อน
ครับ
โอเคไปขึ้น
เดี๋ยวจะลองใส่ดูหน่อยใส่เลยดีกว่า ส่วนเสื้อ ถอดซิป
นี่ดีเจใส่อะไรอยู่อะ
ชุดสควิดเกมครับพี่อสุ
สวิตเกมเหรอ เฮ้ยที่มันกำลังดังอยู่นี่นะ เฮ้ยไหนขอใส่หน่อยสิ
อ๋อ
หน่อยหน่อยหน่อย
พี่อสุอย่าเอาของผมไปสิ
แบ่ง กันสิดีเจ
เอ้ยนี่มันของผมนะ
เฮ้ยดีเจ
ของพี่อสุพ่อจะซื้อให้ในวันอื่น
ของพี่ ไม่เชื่อพ่อไม่เห็นจะบอกอะไรพี่เลย
แต่พ่อบอกผมนะ เอามา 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 เอามาทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะ
พี่อยากได้ เอามา
ผมก็อยากได้เหมือนกันเลยอ่ะเฮ้ยอยากได้มากนักใช่ไหม ได้
เอามา โอ๊ย โอ๊
เฮ้ยพี่อสุเป็นอะไรหรือเปล่า
ย
อะไรกันเนี่ย
เจ็บบ้างไหม
ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยหัวแตกเฮ้ย
ใช
เลือด่ไหล
ไปโรงพยาบาลแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยดีเจ
ไป คือผมกับพี่อสุแย่งชุดสควิดเกมกันครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่แบ่งกันเล่นล่ะทีหลังจำไว้นะได้อะไรมาต้องแบ่งกันเล่น
ครับ
ไม่งั้นมันอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้เป็นพี่น้องกันต้องแบ่งปันกันเข้าใจไหม
ครับ
ทุกคนครับจำไว้นะครับเป็นพี่น้องกันมีอะไรก็ต้องแบ่งกันเล่นนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าแย่งกันไปแย่งกันมาอาจเกิดอุบัติเหตุทำให้หัวล้างข้างแตกได้นะครับเพราะฉะนั้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิด
ช่อง
คิดดีทีว
ดีทีวีเจอกันีใหม่คลิปหน้าครับน้องบ๊ายบายเลย
บ๊ายบา ย
ทำไมน้องรู้ว่าต้องบ๊ายบายอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> อันนี้ใส่เลือดปลอมนะคะ 1 2 3
เฮ้ยพี่อสุเป็นอะไรนี่น้องรู้เปล่าว่าเพลงชุดโกโกวาเนี่ยมันกำลังมาแรงอยู่มาดูกันเลย โกโกวาที่หนูอยากใส่
พี่คะหนูอยากได้ชุดโกโกวาจังเลย พี่ซื้อให้หนูหน่อยสิ
ได้เดี๋ยวพี่สั่งให้น้องอยากได้เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค สั่งจากออนไลน์แล้วกันโอ้มันแพงมากเลยอ่ะน้อง เงินเก็บพี่มีนิดเดียวเอง เฮ้ย งั้นพี่ต้องไปทำงานนะ เดี๋ยวพี่เก็บเงินมาเดี๋ยวพี่เอาไปซื้อนะคะ น้องอยู่ที่นี่นะคะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ บ๊ายบาย
ให้มันเข้ากัน ต่อไปก็ถอนหญ้า กวาดขยะอย่างเดียวก็เสร็จแล้ว เสร็จงานแล้วไปรับค่าจ้างดีกว่า ได้ตังค์มาแล้วเราจะสั่งซื้อชุดโกโกวาให้น้อง เฮ้ย เอาร้านไหนดีเนี่ย เฮ้ย เอาร้านนี้แล้วกัน ถูกดี ซื้อไปแล้ว อีกวันสองวันก็น่าจะได้ชุดละมั้ง ใช่ไหมน้อง
มาเล่นเตะฟุตบอลพ่อดีกว่ามา เย้ นี่ เย้
น้องน้องน้องชุดที่พี่สั่งให้น้องมาแล้ว
โอ้นี่สั่งชุดอะไรมาให้น้องอะเนี่ย
โกโกวา
โอ้โหโกโกวาเหรอขอบคุณพี่ก่อนขอบคุณพี่ก่อนเร็ว
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่พี่
มา อ่ะไหนพาน้องไปแกะไป โอ้พี่ใจดีจังเลยอุตส่าห์ซื้อชุดโกโกวามาให้น้อง
นี่ มาแกะตรงนี้
ไป โหนี่ตื่นเต้นมากเลยน้องอยากรู้มากเลยว่ามันคืออะไรเอาแกะเร็ว
แกะ
1 2 3นี่ชุดโกโกวา
อ้าวเฮ้ย นี่มันผ้ากันเปื้อนนี่
เอ้า แล้ว ไหนบอกว่าเป็นชุดโกโกวาดีเจ
ผมสั่งเป็นชุดโกโกวามานะ
อ๋อแล้วทำไมได้ผ้ากันเปื้อนเหรอเนี่ย สั่งไปเท่าไหร่เนี่ยพ่อดูสิ
300ครับ
ไม่ระบุที่อยู่ซะด้วยเฮ้ย แบบนี้แสดงว่าโดนโกงแน่เลย จริงๆเลยคนสมัยนี้เนี่ยโกงได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ผมอุตส่าห์ไปทำงานหาเงินไปซื้อชุดโกโกวาให้น้อง พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่พี่ขอบคุณนะคะ
เนี่ยแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อไปเวลาจะซื้ออะไรเนี่ยก็ดูให้ดีนะลูกดูร้านที่น่าเชื่อถือเดี๋ยวนี้เนี่ยการหลอกลวงทางออนไลน์มันเยอะเลยนี่โชคดีที่มูลค่ามันไม่กี่ร้อยเนี่ยถ้ามันเป็นพันเลยเนี่ยเสียดายตังค์แย่เลยเข้าใจไหม
ครับ ครับ
อ่ะแต่คราวนี้พ่อชื่นชมลูกนะที่อุตส่าห์ไปทำงานหาเงินมาซื้อของที่น้องอยากได้
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเด็กดีมากเลย ทำต่อไปนะลูก
ครับ
โอเคน้องๆเดี๋ยวค่อยเอาใหม่นะโอเคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคอ่ะไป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  bye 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 แล้ว
บ๊าย บาย
bye bye ทุกคนครับเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์เนี่ยมีการหลอกลวงกันเยอะนะครับเวลาเราจะซื้ออะไรเนี่ยดูให้ดีนะครับดูร้านที่น่าเชื่อถือนะครับไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นเหมือนในคลิปนี้ก็ได้ด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวี
ทีวี เย้
ไป เดี๋ยวพ่อถึงที่ทำงานแล้วตรงนั้นมันรกหนูไม่ควรเข้าไปนะลูกนะหนูเล่นแต่แถวนี้ก่อนแล้วกันนะโอเคนะเดี๋ยวพ่อไปทำงานกวาดขยะแป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อมานะลูก
ได้ค่ะป๊าป๊า ยาวต้องอยู่คนเดียวอีกแล้ว เฮ้ยนั่งยอป๊าป๊าตรงนี้ดีกว่า เมื่อใหญ่ป๊าป๊าจะมานะ
ขยะตรงนี้ โอเคละ เดี๋ยวไปกวาดที่อื่นต่อดีกว่า
นี่ก็นานแล้วนะเมื่อไหร่ป๊าป๋าจะมาเนี่ยอ้าว ป๊าป๋า ป๊าป๋าหายไปไหนแล้ว ป๊าป๋า ป๊าป๋าหายไปไหนแล้วป๊าป๋าหายไปไหนแล้ว
ได้รูบิกอันใหม่มาเดี๋ยวจะแก้รูบิก เดี๋ยว ได้ยินเสียงเด็กที่ไหนร้องเนี่ย
ป๊าป๋าอยู่ไหน
อ้าว น้องมาทำอะไรหรอ
ป๊าป๋า ป๊าป๋าหายไปไหนแล้ว
เข้ามาสิ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องผู้ปกครองหนูอยู่ไหน
ว้า ว ป๊าป๋าไม่รู้หายไปไหนแล้วค่ะหนูก็เลยอยู่คนเดียว
งั้นเหรอเดี๋ยวอยู่กับพี่ก่อนก็ได้นะ
หนูขอเล่นรูบิกของพี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ว้าว
โหน่าสงสารจังน้อง งั้นน้องเล่นไปเถอะน้องเล่นไปน้องเล่นไป
ขอบคุณค่ะ
กวาดขยะเสร็จแล้ว เมื่อกี้ยายหนูอยู่แถวนี้นี่นะ เอ้า ยายหนูหายไปไหนเนี่ย ยายหนู ไปทางไหนบ้างเนี่ย หายไปไหนเนี่ย ยายหนูยายหนู อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยหนูไปเล่นที่ไหนเนี่ย ยายหนู ฮะ อยู่ในบ้านคนนี่เองเข้าไปเล่นได้ไงเนี่ยไปดูหน่อยดีกว่า เอ้ายายหนูอยู่นั่นเองมานี่เร็วลูกมานี่เร็ว มาเร็ว
อ๋อ
มาเร็ว
น้องจะไปแล้วเหรอนั่นป๋าของน้องเหรอ
มาเร็วลูกมาเร็ว
ใช่ค่ะ
มาหาป๋าพ่อมาเร็วโอ้ย หนูมาเล่นบ้านพี่เขาได้ไงลูกออกมาเร็ว โอ้พ่อตกใจหมดพ่อหาหนูไม่เจอทีหลังอย่าเดินมาอย่างนี้สิลูก
ก็ป๊าป๊าทิ้งให้หนูอยู่คนเดียวนี่คะ
พ่อขอโทษลูกพ่อต้องทำงานน่ะนะ
ทำไมลุงถึงปล่อยให้น้องออกมายืนเล่นอยู่คนเดียวล่ะครับ
ก่อนลุงต้องทำงานนะสิไม่มีใครดูแลลูกขอบใจหนูมากนะที่ให้ลูกลุงมาเล่นด้วย
ครับ นี่น้องพี่มีของขวัญ
ว้าวรูบิก
ว้าว โอ้
นี
นี่จะ
่
ให้ลูกผมจริงๆเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณมากอ่ะขอบคุณพี่เขาเร็วขอบคุณจ้าเร็ว
ขอบคุณค่ะ
แล้วต่อไปนี้เอาลูกลุงมาฝากที่นี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยดูแลน้องระหว่างที่ลุงทำงานนะครับ
หนูนี่เป็นเด็กที่มีจิตใจดีมีความเมตตาจังเลย
ครับ
ขอบใจมากนะลูกลุงชอบมากเลยดูสิ นี่
ขอบคุณนะคะพี่
ไปขอบคุณพี่เขาอีกรอบไป
ไปเร็ว
ขอบใจมากนะหนูนะ
ครับ การแบ่งปันเนี่ยมันทำให้มีความสุขจริงๆ
กลับมาแล้วเห็นดีเจบ่นอยากได้รูบิกตอนนี้เห็นว่ากำลังฮิตอยู่ใน YouTube อันเนี้ยซื้อมา2อันคงจะถูกใจมั้งอ่ะอยู่นั่นพอดีดีเจนี่พ่อซื้อมาให้แล้วรูบิกมาเอาเร็ว นี่
ว้าว
รูบิก2อันพ่อซื้อมาให้ 2อัน
รูบิก โอ้ นี่ไงที่ผมอยากได้ทั้งสองอันเลย
ใช่ก็ลองฝึกเล่นไปนะเดี๋ยวพ่อขึ้นไปข้างบนก่อนโอเคนะครับ
ครับ ครับ
พอใจหรือยัง
เข้าใจแล้ว
โอเค
นี่ขอบคุณนะครับพ่อ
ว้าวรูบิกสวยจังเลยพี่พี่หนูขอเล่นหน่อยนะ ว้าว
เฮ้ยน้องพี่ไม่ให้นี่มันของพี่นะเธอมีสิทธิ์จะมาแย่งได้ไง
อ้าวก็พี่พี่มีรูบิกตั้ง2 อันแบ่งให้หนูอันหนึ่งไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นี่พ่อซื้อมาให้พี่ทั้งสองอันเลยนะนี่เห็นไหม เนี่ย
พี่พี่หนูขออันหนึ่งสิยืมเล่นแป๊บเดียวเอง
ไม่ให้ก็บอกว่าไม่ให้ไง
ได้ พี่ไม่ยอมให้หนูใช่ไหม เอามานี่นะเอามานี่นะเอามานี่
ของพี่
เอามานี่ ของหนู พี่มีแล้ว
เฮ้ย รูบิกของพี่พังเลย
ช่วยไม่ได้ก็พี่ไม่อยากให้หนูเล่นเองอะหนูขอดีๆแล้วนะ
เอ๊ะเสียงอะไรเอะอะโวยวายกันเนี่ย
เอ๊ะป๊าป๊า ป๊าป๊ามาแล้ว
อะไรกันลูกอ้าวแล้วนี่ อะไรเนี่ยเจน้องถืออะไรเนี่ยเอ้า รูบิกพังเหรอเนี่ย
ครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็น้องน่ะสิมาแย่งรูบิกผมครับพ่อ
อ๋อ
ก็หนูขอพี่เล่นดีๆแล้วพี่ไม่ยอมให้นี่คะป๊าป๊า
แย่งรูบิกกันนี่เองมาน้องเจเคมานั่งตรงนี้มาลูกมาเดี๋ยวพ่อสอนอะไรให้นะครับเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นของพี่เขาเห็นไหมถ้าน้องจะเล่นน้องต้องขอดีๆนะคะเข้าใจ
ใช
ก็หนูขอแล้วนี่คะพี่ไม่ยอมให้อ่ะ
ไหม่ พ่อเข้าใจแต่การที่เราขอของคนอื่นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาจะให้เสมอไปนะถ้าหนูอยากเล่นหนูต้องรอให้เจ้าของเขาอนุญาตก่อนเข้าใจไหมคะ
ใช่
เอ้าก็เป็นพี่ก็ต้องยอมน้องไม่ใช่เหรอคะ
บ้านอื่นอาจจะใช่แต่บ้านเราไม่เป็นอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นของพี่เขาต้องให้พี่เขาอนุญาตก่อนไม่ใช่ว่าคนตัวเล็กจะทำอะไรแล้วถูกไปหมดทุกอย่างนะครับส่วนดีเจเนี่ยเราเนี่ยมีรูบิกทั้งสองอัน
ครับ
แบ่งให้น้องเล่นอันนึงก็คงไม่เป็นอะไรหรอกเข้าใจไหม
ครับ
เป็นพี่น้องก็ต้องแบ่งปันกันนะเข้าใจไหมครับ
ได้ครับ
ส่วนน้องไม่แย่งรูบิกพี่พี่ก็ต้องแบ่งปันให้น้องนะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อซ่อมอันนี้ให้มา นี่
ขอบคุณครับ
ซ่อมเสร็จแล้ว
โอ้รูบิก
ทุกคนจำไว้นะครับเป็นน้องก็ไม่ใช่ว่าจะถูกทุกอย่างและเป็นพี่ก็ต้องแบ่งปันให้น้องด้วยนะครับเพื่อความอบอุ่นในครอบครัวนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ในที่สุดก็อุตส่าห์ กัดฟันเรียนจะจบป.6 มาได้ ไปหางานทำเลี้ยงน้องดีกว่า สวัสดีครับป้า วันนี้รบกวนฝากน้องวันหนึ่งครับ เดี๋ยวตอนเย็นมารับ วันนี้ผมไปหางานทำครับ
ได้เลยลูก
น้องน้องหิวไหมอยากกินอะไรไหม ได้ เดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวพี่จะเอาแตงโมมาให้น้องนะ ขอบคุณนะครับป้า
เหนื่อยจังเลยทำคาเฟ่เนี่ย เหนื่อยมากๆแล้วดูสิเนี่ยของรกรุงรังเพิ่งถอนมายังไม่ได้เก็บไปทิ้งเลย คาเฟ่ก็จะเปิดอยู่แล้วแถมค่าจ้างช่วงเนี้ย แพงแพง ทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย
ที่นี่หรือเปล่านะ ที่เขาติดประกาศสมัครคนงานอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวไปถามคุณลุงทางนู้นดีกว่า สวัสดีครับคุณลุง
เฮ้ยใครมาเรียกนี่เฮ้ย
ตรงนั้นที่นี่ใช่ไหมครับ ที่สมัครคนงานนะครับ
จะมาสมัครงานเหรอดูที่เสื้อขาดเขินอย่างเงี้ยฉันจะไว้ใจได้ยังไงจะมาสมัครงานหรือจะมาปล้นฉันเนี่ย
ผมจะมาสมัครงานจริงๆครับ ผมไม่มีเสื้อผ้าอะไรดีๆใส่เลยครับ ต้องหาเงินเลี้ยงน้อง แล้วก็อีกมากมายเลยครับ
ว่าแต่จบอะไรมาล่ะเราเนี่ย
เพิ่งจบป.6 ไปเองครับ
ฮะจบป.6 เดี๋ยวนี้อย่างต่ำเขาต้องปริญญาตรีหรือว่าปวสนะเอ้ย ว่าแต่ทำอะไรได้บ้างเนี่ยเราเนี่ย
ผมทำได้ทุกอย่างเลยครับขอแค่คุณลุงใช้มาผมทำได้ทุกอย่างเลยครับ
รับไว้แล้วกันแต่ว่าค่าแรงเนี่ยมันก็คงได้ไม่เท่ากับคนที่เขาเรียนมาสูงๆนะ อ่ะขั้นแรกไปตรงนู้นเลยจัดการขยะตรงนู้นน่ะเห็นรถไหมจัดการขยะตรงนั้นได้เลยไป ดีละได้แรงงานราคาถูกมาช่วย
คุณลุงเขาบอกให้เก็บตรงนี้ใส่ตรงรถตรงนี้ ออกมา
อ่ะเนี่ย ทำเลยนะคาเฟ่ของลุงเนี่ยจะเปิดแล้ว
ครับครับ
ดีดีดีขยันขันแข็ง อ่ะเนี่ยเห็นไหมไอ้ข้างหลังเนี่ยต้นไม้กองนั้นน่ะปลูกให้หมดเลยนะ
ครับ
มาดูมาดูมาดูไม่ใช่กองนี้กองเดียวนะกองนู้นด้วยเห็นไหม
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
มีปัญหาเหรอถ้าทำไม่ได้ก็ออกไป
ไม่มีครับไม่มีครับ
เดี๋ยววันนี้จะให้ค่าแรง100 บาท
จริงเหรอครับ
ใช่
เฮ้ย
ตามไป
เอามาก่อน2 ต้น นี่ มันสวยมากเลยมีดอกด้วย วางไว้ตรงนี้ก่อน พลั่ว ขุดตรงนี้ เหนื่อยจังแต่เพื่อน้องเราต้องทำได้ น้องอุตส่าห์อยากกินแตงโม นี่แน่ เออลุงครับ ผมทำงานเสร็จแล้วครับไหนเงินล่ะครับ
ว่าแต่มีบัญชีธนาคารไหมลุงไม่มีเงินสดอ่ะ
ไม่มีครับไม่มี
งั้นค่อยมาเอาเงินพรุ่งนี้ละกัน นะ
จะว่าไปแตงโมนี้ผมขอได้ไหมครับตรงนี้อ่ะ
แตงโมนี้เหรอมันจะกินได้สักเท่าไหร่เชียอ่ะเอาไปเอาไปพรุ่งนี้อย่าลืมมางานด้วยละมาให้ตรงเวลาด้วยนะ
ขอบคุณมากเลยครับ
โอเคไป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  เผื่อพรุ่งนี้ไม่มาทำงานก็ได้แรงงานฟรี ว่าแต่แตงโมนั้น น่าจะหิวและทำไมไม่กินเองเนี่ย ตามไปดูหน่อยดีกว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย
ถึงวันนี้เราไม่ได้ค่าจ้างแต่อย่างน้อยเราก็ยังได้แตงโมไปให้น้องกินตามสัญญา น้อง พี่กลับมาแล้ว ดูสิ มีอะไรมาให้ด้วย ตามสัญญา แตงโมไง หนูชอบไหม
เดินมาตรงนี้ ฮะ เอาแตงโมมาให้น้องกินเหรอเนี่ย น่าสงสารจังเลย เราจะใจร้ายแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว เราต้องให้ค่าจ้างที่เป็นธรรม แล้วก็หาอนาคตดีๆให้กับเด็กคนนี้ เพราะว่าเขามีจิตใจที่ดี ช่วยดูแลน้องด้วย น่าสงสารจริงๆ
หวานอร่อยใช่ไหมล่ะ เห็นไหม
หนู
พี่เก๋อ๋อครับ
หิวกันเหรอโอ้ดูสิกินซะน่าสงสารเลย ไม่มีที่อยู่กันใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นเอางี้ไปอยู่บ้านของลุงเดี๋ยวลุงเนี่ยจะให้ค่าจ้างที่เป็นธรรมแล้วก็จะส่งเสียน้องของหนูเนี่ยให้ได้เรียนหนังสือส่วนเราก็จะให้ไปเรียนหนังสือด้วย ไปมาเร็วไปอยู่บ้านของลุงกัน
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมาก
เนี่ยแหละทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเด็กดีๆต้องได้รับการสนับสนุนว่าแต่แตงโมอร่อยไหมครับ อร่อยไหม โอ้โห กินซะมอมแมมเลยไปอยู่บ้านลุง
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ทุกคนครับจำไว้นะครับว่าเราเนี่ยเป็นคนด้วยกันเราต้องไม่เอาเปรียบกันนะครับเห็นว่าเขาไม่มีความรู้ไม่มีที่ไปเนี่ยก็อย่าเอาเปรียบต้องให้ค่าจ้างที่เป็นธรรมนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีชีวิตข้างหลังที่ต้องดูแลอยู่ก็ได้นะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวีนะครับ
ใช่ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
แบ่งพ่อหน่อยสิครับ
หมดแล้ว
มาบอกฉัน
อร่อยจังเลยชาเขียว อากาศเราแบบนี้กินชาเขียวเย็นๆสดชื่นสุดๆเลย
ร้อนจังเลย ไปทำน้ำอัดลมเย็นๆกินหน่อยดีกว่า ไหนน้ำเป๊ปซี่น้ำแข็งของเราโอเค มีน้ำเป๊ปซี่อยู่ เฮ้ยน้ำแข็งของเราหายไปไหนอะพี่ซูเห็นน้ำแข็งที่น้องได้เจแช่ไว้เมื่อคืนไหม
อ๋อ นี่ไงอยู่ในนี้
เฮ้ยพี่ซูนั่นคือน้ำแข็งที่น้องได้เจอุตส่าห์ทำไว้เมื่อคืนอุตส่าห์ว่าจะกินให้ชื่นใจสักหน่อยเฮ้ยทำไมทำแบบนี้ ทำแบบนี้ได้ไง นี่มันน้ำแข็งเนาะนี่เจ
ก็มันเห็นพี่ตั้งไว้ในช่องฟรีซอ่ะ
แล้วทำไมไม่ดูก่อน
ทะเลาะอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทะเลาะอะไรกัน
คือพี่ฟูเอาน้ำแข็งของผมไปอ่ะพ่อ
โอ้ย เรื่องแค่นี้เองไม่ต้องกังวลเพราะว่าพ่อซื้อเครื่องทำน้ำแข็งมาแล้ว
ฮะเครื่องทำน้ำแข็ง
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องทะเลาะกันแล้วมาเดี๋ยวพ่อสอนทำน้ำแข็งมาเลย เนี่ย ถ้าทำน้ำแข็งอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมเห็นไหมเราสามารถเปิดออกมานี่ น้ำแข็งเพียบมือ นี่มีที่ตักน้ำแข็งด้วยเห็นไหม นี่สามารถไปเอาแก้วมาตักใส่ได้เลย
อุ้ยมีเครื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่อยากรู้ว่าทำงานยังไงเดี๋ยวพ่อรีวิวให้ดู
ครับ
มานี่นะครับก็คือว่าพอเครื่องทำน้ำแข็งมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมน้ำแข็งก็จะแบบว่าเป็นฟองๆหน่อยอันนี้สามารถกัดได้เนี่ย
นี่อ๋อ นี่ไงมันกำลังมา
มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะลงมา
อ๋อ
เห็นไหมพอลงมาแล้วเดี๋ยวมันจะมีเครื่องกวาด เดี๋ยวให้มันกวาดให้มันกวาด ตืดเห็นไหม
นี่ไงแล้วเราก็ได้น้ำแข็งมาแล้ว
มันมีก้อนใหญ่ก้อนเล็กอันนี้หัวแม่มือ อันเนี้ยคือถ้ามันติดที่ตรงเนี้ย
อ่า
เป็นก้อนเล็ก
อืม
แสดงว่าน้ำแข็งเต็ม
อ่า
อย่างเนี้ยน้ำแข็งเต็มเครื่องจะหยุดทันทีแต่พอเราไปขยับปั๊บน้ำแข็งมันมาถ้าเราขยับแบบนี้น้ำแข็งมันมามันมีเซ็นเซอร์อยู่
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าสีแดงตรงเนี้ยขึ้นเนี่ย น้ำหมดน้ำที่จะทำน้ำแข็งกันหมด
อ๋อ
ถ้าน้องดีเจเอาน้ำโค้กมาใส่มันจะเป็นยังไง
ลองดูไหม อ่ะไปเอาแก้วมาใส่น้ำแข็งไปเดี๋ยวเราใส่น้ำโค้กไปแทนนะครับครั้งหนึ่งในการทำน้ำแข็งเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ7นาที
Okay.
ใช่
7นาทีทำได้9ก้อนใช่ไหม
ใช่
ทำได้9ก้อนนะครับแต่ว่าน้ำแข็งเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าละลายค่อนข้างเร็วมันก็สามารถทำกินได้ถามว่าเปลืองไฟไหมก็ไม่เปลืองนะ แค่ชั่วโมงละ1บาทเท่านั้นที่ทำน้ำแข็ง
ใช่ครับกินนะครับแล้วก็ได้น้ำแข็งมา2แก้วใหญ่นะครับ
จากละครสั้นที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับคือเราซื้อเครื่องทำน้ำแข็งมาจริงๆนี่คือเครื่องทำน้ำแข็งขนาด2ลิตรนะครับ
ใช่
อืม
เป็นภาษาจีนแต่ใช้ง่ายมากขั้นแรกก็คือว่าเปิดเครื่องนะเปิดตรงนี้เราจะเอาน้ำเป๊ปซี่เนี่ยมาทดลองทำเป็นน้ำแข็ง
ใช่ โอเค
เดี๋ยวลองดูนะว่าจะเป็นอย่างไร
เอาอันนี้ออกก่อน
นี่ใส่ไป ผมเป็นฟอง
โอเค
นี่เห็นไหมแล้วเราก็ใส่ตะแกรงนี้ไป เดี๋ยวเราใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งในการทำแล้วมันจะเต็มเลย
โอเค
นะครับอ่ะปิดก่อนจึ๊ก
มันจะดูดน้ำขึ้นไป อย่างนี้
ใช่
แล้วนี่น้ำเป๊ปซี่อยู่ข้างในแล้วเห็นไหม
ใช่
รอบแรกมาโอ้ย โอ้ น้ำแข็งรอบแรกมาแล้วเจเป็นน้ำโค้กมาเลยเป็นน้ำเป๊ปซี่มาเลยอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋ง
ลองทำเป็นก้อนใหญ่ดูดิพ่อกรณ์อันนี้กดก้อนเล็กใช่ไหมเมื่อกี้
ได้ ใช่
นี่ มาแรนมาแรนสีน้ำตาลสวยงาม
อ่ะ
อ๋อไอก่อนหน้านี้ละลายไปหมด
อ๋อ อ่ะ ในที่สุด
มันจะจืดไหมอ่ะพ่อกรณ์
ไม่น่าจะเพราะว่ามันไม่มีน้ำผสมไง มันเป็นเป๊ปซี่หมดเลยนี่เห็นไหม
รสชาติเป็นไง
อ่ะเดี๋ยวพ่อกอลองดูนะ
รสชาติหวาน
โอเค อ่ะ
อร่อยใช่ไหม
พอครับนะครับและนี่ก็คือเครื่องทำน้ำแข็งนะฮะที่เราซื้อมาก็ไปหาซื้อได้ครับพ่อกรซื้อมาใน Shopee
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไปกินน้ำแข็งก่อน
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในchannel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับ
<laughs>